สวัสดีครับก็พบกับผมนะครับเจี๊ยบข้าวมันไก่ นานๆได้เจอกันทีก็จะมีอะไรดีๆมาฝากนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำเรื่องการวิธีเก็บรักษาไก่นะครับ ให้ออกมาเรียกว่าคุณภาพนี่เกือบ 100% ก็เคยทำคลิปไปบ้างแล้วนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็สามารถรับชมได้ที่ลิงก์ด้านบนนะครับจะขึ้นไว้ให้ แต่วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ จากเดิมก็คือนำไก่มาใส่ถุงมัดไว้แล้วก็ใส่ในช่องฟิตนะครับแล้วก็เอาออกมา แต่วิธีนี้เนี่ยเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ บังเอิญเจอวิธีนี้ขึ้นมา แล้วรู้สึกว่ามันดีนะครับ คือไก่ออกมานี่คุณภาพ เกือบ 100% เลย ถามว่าทำไมไม่บอกตั้งแต่หนที่แล้วนะครับ อันนี้วิธีนี้ก็เพิ่งจะเจอด้วยตัวเองครับค้นพบตัวเองโดยบังเอิญนะครับ ก็เลยนำมาบอกกล่าวกันฟังนะครับ ก็ไปรับชมดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นไก่ที่เหลือนะครับเห็นไหมครับ ประมาณครึ่งตัว ให้ดูนะครับดูเลยจับใช่ไหมดู นะครับ ก็ไม่ถึงครึ่งตัวดีนะครับ ประมาณ นี้ อันนี้มาแช่ตู้เย็นใช่ไหมครับ เป็นน้ำแข็งเลยตรงนี้ นะครับ ส่วนน้ำที่แช่เนี่ยก็เป็นน้ำซุปที่เหลือด้วยนะครับ ที่กินแล้วต้องใส่ให้ท่วมนะครับ คือใส่ให้ท่วม ชิ้นไก่เลยนะครับ แล้วก็ไปแช่ในตู้เย็น แช่ช่องที่เย็นหรือเป็นน้ำแข็งได้ก็ยิ่งดีนะครับ แต่ว่าน้ำซุปผมเหลืออยู่แค่นี้ก็เลยแช่ได้ไม่ท่วม จริงแล้วถ้าเกิดแช่ได้ท่วมก็ท่วมไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาตั้งไฟ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางๆนะครับแล้วก็ตั้งไปเลย ตั้งให้น้ำแข็งละลาย อันนี้เป็นไก่กับน้ำซุปที่เหลือนะครับ น้ำซุปที่เราทำไว้นะครับ ไม่ต้องให้ไฟแรงนะครับ ไฟกลางๆ ตั้งแค่พอให้น้ำร้อนนะครับ ไม่ใช่ให้น้ำเดือด นะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูกันนะครับ นี่ ตอนนี้น้ำเริ่มร้อนแล้วครับ สังเกตน้ำจะเคลื่อนที่วนๆใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ น้ำจะไม่อยู่นิ่ง จะเป็นวนๆเหมือนจะเดือด เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็พอได้แล้วครับ ถามว่าร้อนขนาดไหนนะครับ ก็ลองชิมดู คือถ้าร้อนก็โอเคแล้วครับ เห็นไหมครับเอาแค่ร้อนนะครับอย่าให้น้ำเดือดนะครับเพราะว่าถ้าน้ำเดือดเนี่ยมันจะไปทำให้ไก่เนื้อแข็งขึ้นไปอีกนะครับเพราะนั้นเราจะใช้แค่ให้น้ำร้อนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับวิธีนี้นี่จริงๆแล้วก็ไม่ได้เจตนาจะทำขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าไก่มันเหลืออยู่ก็เลยจะเก็บไว้ทำอย่างอื่นทานแล้วก็เลยเก็บน้ำซุปไว้ด้วยก็เลยเอามาแช่ใส่กันนะครับเพื่อจะเอาน้ำซุปมาประกอบอาหารอย่างอื่นพอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็เลยลองเอามาตั้งไฟอุ่นก่อนนะครับให้น้ำแข็งละลาย ให้น้ำร้อนแต่ไม่ถึงขนาดเดือดนะครับ แล้วก็ลองชิมดูนะครับผลปรากฏว่า สิ่งที่ออกมาเนี่ย มันเป็นผลลัพธ์ที่ดีนะครับเนื้อไก่ก็ยังนุ่มและรสชาติก็เกือบจะ 100% นะครับก็เลยนำวิธีนี้มาแบ่งปันมาบอกกล่าวกันเผื่อว่าใครมีไก่เหลือขายไม่หมด จะได้เก็บไว้ได้ต้นทุนจะได้ไม่ต้องสูงมากนะครับเพราะนั้นวิธีนี้นี่ถือว่าโอเคนะครับก็ลอง ไปทำดูนะครับคือทั้งรสชาติทั้งความนุ่มอะไรเนี่ยออกมานี่เกือบ 100% เลยนะครับมัน <coughs> ดังนั้นมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถเก็บรักษา เพื่อที่เราจะได้ลดต้นทุนของเราไปได้ด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ อยากจะบอกว่าก่อนที่เราจะเก็บนะครับก็ควรจะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ 100% นะครับเราถึงจะเก็บได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยาวมากนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามีความรู้นะครับให้ความรู้กันเอามาแบ่งปันกันนะครับก่อนสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่อุตส่าห์ติดตามรับชมนะครับก็พยายามจะหาเรื่องดีๆนะครับเรื่องคลิปใหม่ๆเรื่องความรู้ใหม่ๆเคล็ดลับใหม่ๆนำมาฝากกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ